สำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมาทำการสวนสนามอีกวันที่สองนะครับ <laughs> เมียนเป็นไงบ้างเมียน เราก็มาถึงแล้วนะครับ
เอาให้มันเต็มที่
อ่าอ่าอ่ามาถึงแล้วนะครับ วันนี้นะครับ
ผมยอมแล้ว ผมยอมผมยอม
เรา มาทำการสวนสนามวันที่สองนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ ทุกคนโอ้โหลุกล้มมากเลยครับวันนี้นะครับ ทุกคนนะครับมีความ <laughs> ทุกคนมีความ ตั้งใจมากเลยครับวันนี้นะครับ ตั้งใจจะมาถึงลานแล้วนะครับ ถึงลานแล้ว ลานประลอง มาครับ วันนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ กองพันของเรานะครับ ก็เดินทางมาถึงนะครับ นี่ครับ ลานสวนสนามนะครับ วันนี้ก็มาซักซ้อม เป็นวันที่ ครับวันนี้ก็ การซักซ้อมวันที่สองนะครับ ครับเราเดินทางมานะครับ ก็ ตอนนี้นะครับเคล็ดลับการสวนสนามดียังไงนะครับ
ไม่แต่ไทยอีก ไปฟังกับพ่อระบัวความเลยมันเนี่ย
จันบอล จันบอลได้ไหม ไม่โปคุยนะบ้า
ได้ครับได้ครับ ได้ครับ ได้ครับ
วันนี้ไฟมันหายไปไหน
ได้ครับ ได้ครับ ไปปฏิบัติในหน้าและหัวหมวกนะครับ ถอดหมวก ได้ครับ แบมืออยู่แบมืออยู่ นิ้วทั้งสี่เมื่อวานผมแนะนำไปแล้ว นิ้วทั้งสี่นิ้ว พร้อมครับผม สวมหมวก ไอ้หน่วยที่จะนับเนี่ยทำแล้วพร้อมนับนับพร้อมทำ ไม่ใช่มัวแต่นับแล้วทำด้วยมันช้า ทำพร้อมนับแล้วจะนับ เดี๋ยวมานับกัน ในกองพัน ม้วนปืนขึ้นมา ตบอัดเข้าข้างขาให้แน่นให้เป็นเสียงเดียวกัน พร้อมผสม แบ นี่ นี่นี่ตรงหน้า มันยา ดีมากครับ ดีกว่าทุกทีที่ผ่านมาพอได้ยินว่าจะทักทำดีได้ ต่อไปท่าเรียกอาวุธนะครับ กองผสม เรียก เอาไปสั่งกดดันครับถ้าทำอย่างนี้ได้ก็คือจบ สั่งกดดันนะครับกองผสม ปลดจับ ตั้ง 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 ขณะนี้เวลาสิบสี่ เอออย่างนี้แบบเมื่อกี้ ผู้พันอย่ายาวสุดธงอย่ายาว เหยียบเส้นให้ได้ แปรคนที่สามเท้าสูงอีกนิดนึง แปรคนที่สาม หมุนเท้าดีแล้วแต่ยกเท้าสูงอีกนิดนึงอ้าวดี เหยียบเส้นให้ได้ไหลๆผ่านไปไหลๆผ่านไป ดีผู้พันรักษาระยะต่อได้ นะครับไหลๆผ่านอย่าเร่งอย่ายาว
ก็ในการฝึกซ้อมวันนี้นะครับ ก็จบเป็นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ทุกคนนะครับ หน้าตาสดใสนะครับ เป็นไงบ้างครับครูอาร์ต สุดยอด โอเคครับ วันนี้ก็ เป็นการซ้อมวันที่สองนะครับ ยังไงเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ